วันนี้ก็จะพาท่านไปเที่ยวนิวซีแลนด์ตอนที่สอง หลังจากที่เรา ชมเมือง โฮกิติกะ ไปแล้วนะ เราก็จะเดินทางต่อไปที่ Fox Glacier ซึ่ง Fox Glacier นี่ก็คือธารน้ำแข็งนั่นเอง เกิดขึ้นจากการทับถมของหิมะเป็นเวลานานไม่ต่ำกว่าร้อยปี แล้วก็จะเห็น ธารน้ำแข็ง ซึ่งที่นิวซีแลนด์เนี่ย สามารถที่จะดูได้ด้วยตัวเอง ก็คืออาจจะเดินเข้าไป แต่ว่าจะชมอยู่ที่ในส่วนท้ายของ ธารน้ำแข็ง แต่ให้ดีแล้วต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปดู จะเห็นความสวยงามมาก นี่ก็คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่งดงามอย่างมากๆเลย มันก็จะมี Fox Glacier กับ ตัวของ Josef Glacier แล้วเราก็เดินทางต่อไปที่หาดบรูซ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบของนิวซีแลนด์ที่สวยที่สุด เห็นไหมครับ หาดเนี้ย เราผ่าน สวยมากเลย น้ำทะเล น้ำ ที่เป็นทะเลสาบงดงามมาก จากนั้น เราก็ ผ่านไปที่ Salmon Farm ซึ่งก็คือ South Westland Salmon เราเดินเข้าไป ห้าสิบ เมตร ซึ่งเป็นป่า พอเดินแต่พอสุดทาง ห้าสิบ เมตร โอ้โห ตกตะลึงพึงเพลิด มีร้านอาหารที่น่ารักมาก สวยงาม แล้วก็ จัดแต่งร้าน โอ้ เลิศมาก มันกิ๊บเก๋ยูเรกามากเลย เราก็สั่งอาหารมาทาน เพราะด้านหลังเนี่ยนะ เป็น ท้องทุ่งนา แล้วก็มีภูเขา มันก็สวยงาม เราก็ ดูฟาร์มปลาแซลมอน นี่นะครับ ฟาร์มปลาแซลมอน หลังจากนั้นเราก็นั่งถ่ายรูป แล้วก็ชมบรรยากาศโดยรอบๆหน้าเตาผิง แล้วก็ทานแซลมอนสดๆ อร่อยล้ำ เลิศเลิศมาก ล้ำจริงๆ แล้วเราก็ เตรียม รับประทานเห็นไหมครับ นี่ ชุดเมนูปลาแซลมอนอร่อยมาก แล้วก็โอ้ยอร่อย อร่อยจริงๆ แล้วก็เดินดูในรอบร้านก็จะมีรูปถ่ายของประเทศนิวซีแลนด์ แล้วก็เมนูอาหาร แล้วก็ฟาร์มนะครับ เป็นยังไงครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะเดินทาง ต่อไป ไป ชม ใน คลิปหน้า เพราะตอนนี้ เริ่มเย็นแล้ว อากาศก็เริ่มเย็น หนาว แต่ก็ผ่านแต่ละจุดละจุดเนี่ยก็สวยงาม มากมายเลย พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับจากขอบฟ้า อันนี้เป็นภายในร้านที่เราถ่ายรูป มาให้ท่านดูในร้านปลาแซลมอนนะครับ บรรยากาศ หรูหราดูดีแล้วเราก็ ขับรถ ผ่านไปเรื่อยๆ ชมสองข้างทางไปเห็นหิมะบนภูเขา ขาวโพลน อากาศขมุกขมัวแต่มีความงดงามของท้องฟ้า สีฟ้า และพระอาทิตย์ก็กำลังจะ ลับลา จาก นิวซีแลนด์เราก็ จะไปเข้าที่พัก เพื่อทานข้าวแล้วก็จะเดินทางต่อไปสวยไหมครับ สวยจริงๆที่นิวซีแลนด์เนี่ยธรรมชาติแบบ เลิศเลิศธรรมชาติสร้างสรรค์ ปั้นแต่งให้งดงามตระการตาจริงๆเราผ่านตรงจุดไหนอย่างเนี้ยผ่านน้ำตกที่ไหลเป็นธารลงมาจากบนภูเขาสวยงามมากเราก็ถ่ายรูป ไปเรื่อยๆ เป็นไงครับ พระอาทิตย์ จะลาลับจากขอบฟ้าแล้วสำหรับวันนี้ก็คงพาท่านชมคลิปที่สองเพียงเท่านี้ คอยชมคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับแล้วก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชม คลิปนิวซีแลนด์ตอนที่สอง แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ